สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนพัฒนาอัจฉริยะนะคะ เล่มที่ห้านี่มีเลขห้าอาราบิกนะคะ มีเด็กผู้หญิงยิ้มหวานเชียร์อ่ะเปิดลูก เปิดหน้าสิบแปดนะคะ สิบแปดมีหนึ่งนำแปดอ่ะอุ้ยคุณครูแต๋วอ่านก่อนนะคะ อ่านคำสั่งก่อน เขาบอกว่ามีหัวรถรถไฟด้วย ปูนปูนร้านขายพิซซ่า โอ้โห ร้านขายพิซซ่า เขาบอกว่าสังเกตภาพพิซซ่า และสนทนาร่วมกัน เด็กมีกี่คนนะเนี่ย คุณแต๋วนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ยดีใจจังเลย อู้ยวันนี้จะได้กินพิซซ่า เอาละค่ะ วันนี้คุณครูแต๋วจะเลี้ยงพิซซ่าให้เด็กๆนะคะ แต่ทีนี้เราต้องมาดูคำสั่งข้างล่างก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขียนวงกลม ล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้อง เอาละ ข้อที่หนึ่ง พิซซ่าถาดใดมีจำนวนชิ้นมากที่สุดนะคะ เราก็มาดู โอ้ มีอะไรเนี่ย มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าพิซซ่าถาดไหนมากมากที่สุดมีจำนวน ครูแต๋วก็แบ่งนะคะ เอามีดมาหั่นเลย ชิ้นที่หนึ่ง ครูแต๋วก็ผ่าออกมานะคะ พอชิ้นที่สอง ครูแต๋วก็ซอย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 ไม่รู้เท่าไหร่ ชิ้นที่สาม เอาละตัดแบบนี้บ้าง ชิ้นที่สี่ ครูแต๋วตัดแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกันสักถาดหนึ่ง ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไง ว่าถาดไหนมีจำนวนเท่าไหร่ เราก็มานับ ถาดที่หนึ่ง เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ถาดที่หนึ่งมีมีจำนวนสี่ชิ้น เราก็เขียนใกล้ๆกับเลขหนึ่งข้างบนนะคะ สี่ อาราบิก มาดูถาดที่สองค่ะ เราก็มานับใหม่ เร็ว เราจะจะนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห ถาดที่สองนี่มีแปดชิ้นนี่คุณแต๋วนี่ซอยเก่งจังเลย ต่อไปดูถาดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ มีสี่ชิ้นนะคะ เขียนเลขสี่ลงไปใกล้ๆเลขสามนะคะ ที่กำหนดให้ อ่า ถาดสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห อันนี้มีหกชิ้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราถามว่าพิซซ่าถาดใด ที่มีจำนวนชิ้นมากที่สุด เด็กๆว่าถาดไหนคะที่เราเขียนเอาไว้อะเรานับไว้แล้ว โอ้ ถาดที่สอง เราก็มาหาเลขสองใช่ไหมคะ เลขสองอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เจอแล้วค่ะ เราก็ทำไมคะ วงกลมเลย ต่อไป ข้อที่สอง พิซซ่าถาดใดที่มีจำนวนชิ้นเท่ากัน เราก็มาดูข้างบนที่เรานับเอาไว้ อ๋อ เราเจอแล้วค่ะ ถาดที่หนึ่งกับถาดที่สามใช่ไหมคะ เราก็มาวงกลมล้อมรอบเลย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ ขออีกหน้าหนึ่งนะลูกนะ หน้าติดกันเลยนะคะ อ่ะ มาดูซิคำสั่งว่าไง ผลไม้แสนอร่อย แสนอร่อยเลยนะคะ เขาคำสั่งก็บอกว่าระบายสีภาพผลไม้ ชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกัน อ่า ดูสิ มีผลไม้อะไรบ้างนะคะ มีหนึ่ง มีกล้วย สอง มังคุด สาม แอปเปิ้ล อ่า มีสามชนิดใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ทำไมคะ เขาบอกว่าต้องสีเหมือนกันนะ อ่ะ มังคุดมีกี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม มังคุดสีอะไรคะ สีม่วง เด็กๆก็ต้องระบายสีม่วง มังคุดสีเดียวกัน ต่อไปกล้วย กล้วยเด็กๆจะเอาสีเขียวหรือสีเหลือง ถ้าเอาสีเหลืองก็ต้องเหมือนกันนะคะ ถ้ากล้วยสุกก็ต้องเป็นสีเหลือง ถ้ากล้วยดิบก็ต้องเป็นสีเขียว สองหวีนี่ต้องเหมือนกันนะคะ สีเดียวกัน ส่วนแอปเปิล แอปเปิลนี่สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงนะคะ มีกี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วค่ะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แอปเปิลสี่ลูก เสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูแต๋วดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ